ครับ วันนี้เรามาดูจานรีโมทใครที่ได้งานจานรีโมทเสียงใสๆนะครับ เสียงที่ว่าถือว่าใสครับตัวนี้เสียงประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้เสียงใสๆครับ สีสวยๆนะครับเนี่ย นี่ ขอบมุม เหลือหมดครับ เหมือนกับสภาพวัดดวงครับ ตรงสันตรงเนี้ยไม่มีรอยต่อเลยนะครับ ตรงสันเนี่ย นี่ครับ เงาทุกจุดครับนี่ครับ นี่กดลูกใสลูกขาวได้หมดอ่ะอันนี้เป็นลูกยาง นะครับ กดได้หมดนะครับ อันนี้เป็นลูกใสนิ่ม ตั้งตรงกลางนะครับนี่ครับ ขอบตรงชิดขอบก็ล้มครับนี่ครับ บางคนเจอปัญหาลูกชิดขอบ ชิดอะไรไม่ค่อยล้มครับ นี่ล้มดีครับครับ นี่ครับ เหมือนกันครับใบนี้ก็ นี่ครับ เสียงใสครับ ใบนี้ก็เสียงใส ก็สภาพงานก็แบบนี้ทุกใบครับ ถ้าอยากได้ก็สั่งทำไว้นะครับ เพราะว่างานตัวนี้มันไม่มีขายทั่วไปตามหน้าร้านนะครับ นะครับ ผมแรงแรงได้ครับ แรงสั่งได้ครับจะเอาแรงแบบไหน นี่ใบหนึ่ง โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาคุยกันนะครับ สนใจงานตัวนี้นะครับ จานรีโมทเสียงดี